คือต้องถือว่ามีสปิริตนะ และถ้าเกิดไม่ลาออกเนี่ย จะถือว่าเป็นอันตรายต่อ รัฐบาลเลย
ครับ
เพราะว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่มันออกมาละมันจะจริงเท็จไม่รู้ แต่ความเชื่อของสังคมอ่ะ มันเชื่อว่าแกเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการ ไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นของจีนเทา
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ อันเนี้ยเราก็ต้องมองในแง่ ให้ความยุติธรรมด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยถึงแม้จะไปมีชื่ออยู่ในธนาคารที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องเนี้ย BIC อะไรก็ตามเนี่ย แต่ตอนที่เข้าไปเนี่ยไอ้ธนาคารนี้มันอาจจะเป็นเงินสีขาวไปแล้วอ่ะ ก็เข้าไปบริหารกันตามปกติ ใช่ไหมครับเพียงแต่ในเชิงลึกของฝ่ายที่ทางสหรัฐก็ตามนะครับ
ครับ
ที่เขาอาจจะมีว่าเอ้ย ใช่
อืม
สีขาวจริง แต่ก่อนมาเป็นสีขาวเนี่ยมันเป็นสีเทา
ครับ
ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ย คุณวรภัคอาจจะเข้าไปคือตอนมันก็ไม่ใช่มันก็เหมือนตอนเนี้ยที่ไอ้เงินสีเทาทั้งหลายแปลงเป็นสีขาว
ครับ
แล้วมาซื้อกองทุน หรือเข้าไปถือหุ้นบริษัทนั้นบริษัทเนี้ยหรือไปเช่าตึกอะไรเนี่ย มันก็ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ
อืม
แต่พอดีเมื่อมันมีกระแสข่าวมาลักษณะนี้ แล้วต้องยอมรับจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่เกิดจากปัจจัยภายใน เอาข่าวนี้มากุมาเปิด
ครับ
มันเป็นจากปัจจัยภายนอกไหลเข้ามา ใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้ความเป็นนักการเมืองซึ่งในกติกาแบบนี้เราต้องยอมรับอยู่อย่างว่า ถ้าเราจะยกระดับมาตรฐานเนี่ยการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันมีอยู่สองขา โดยกฎหมายเราจริง ๆ มันก็มองสองขานะ ขาหนึ่งคืออะไร ก็คือตามกฎหมายนั่นแหละคือเรื่องคุณลักษณะ1
ครับ
2 3 4 5เป็นได้ห้าม อันไหนห้าม อันไหนเป็นอย่างเงี้ย แต่อีกขาหนึ่งในเรื่องจริยธรรมเนี่ย
อืม
มันก็มีขานี้อยู่นะ
อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ย มันก็มีความจำเป็น เมื่อเฮ้ยในแง่ทางกฎหมายอาจจะไม่เป็นปัญหา
ครับ
แต่ในแง่จริยธรรมมันถูกตั้งข้อสงสัย อันเนี้ยจริง ๆ เท่ากับคุณวรภัคเนี่ยเท่ากับยกระดับ นักการเมืองเรานะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะ เพราะประเด็นแบบเนี้ยพี่เชื่อ
ครับ
ถ้าเป็นประเทศที่เป็นแบบลักษณะเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นเนี่ยยังไงก็ออก ก็เหมือนกันออกมาชี้แจงแถลงไขเสร็จชี้แจงเสร็จก็โค้ง
อืม
ลาออก
ครับ
เหมือนกัน แต่ที่จริงเป็นประเทศพวกนั้นเนี่ยถ้าไม่จริงลาออก ตัวผู้นำก็จัดการเอาออกนะ
อืม
แต่เนี้ยมันเลยมักจะเกิดคำถามอ้าวก็จริง ๆ มันก็มีกระแสข่าวมาตั้งแต่ตอนเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีคลังของพรรคเพื่อไทยแล้วนี่
ครับ
แล้วตอนที่จะโปรดเกล้าก็มีกระแสข่าวอีกว่าเป็นปัญหา
อืม
แต่ทำไมนายกก็ยังตั้ง แต่พี่ถึงบอกไง เนื่องจากมันมีกติกาอยู่สองขา
ครับ
แต่นี่แบบไอ้ของเราเนี่ยพอเรื่องจริยธรรมเนี่ยความชี้ขาดเนี่ยมันไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญมันไปจบที่ศาลฎีกานักการเมืองไอ้ฝ่ายตรวจสอบสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีก็ตรวจสอบไม่ได้
อ่า
ก็ตรวจสอบแค่ตามขาที่หนึ่งก็คือคุณลักษณะตามกฎหมาย
ครับ
มันผ่าน
อืม
ก็ต้องตั้งไปใช่ไหมแต่พอดีคุณ รัฐมนตรีช่วยคลังท่านเนี้ย
คุณวรภัค
ท่าน วรภัคเนี่ยปัญหาท่านคือว่าท่านก็ไม่มีสสอยู่ในมือเป็นพวกสักคน ศิลปินเดียวหนึ่งใช่ไหมคือได้เพราะโควต้านายกแถมจริงๆไอ้โควต้าที่ได้นายกเนี่ยจริงๆมันเป็นโควต้าที่มาจากพรรคประชาชนคือมันศิลปินเดี่ยวไง
อ่าฮะ ครับ
ไม่มีกองหนุนเลย
คือย้อนกลับไปหนึ่งประวัติคุณวรภัคเนี่ยโอเคนอกเหนือจากในแวดวงทั้งการเงินการธนาคารเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เอาสมัยก่อนหน้านี้ก็คือเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีคุณพิชัยใช่ไหม
ครับ คลังคุณพิชัยเลย
คุณพิชัยชุนหวชิระนะฮะ
ใช่ครับแต่เขามีความสัมพันธ์คือเขาเป็นเพื่อนกับท่านนายกอนุทินไง
อ๋อ อ่า ก็เลยไปดึงมา
แต่ที่พี่บอกอ่ะไอ้ความตรงเนี้ยเขาไม่มีกองหลังไม่มีกองหนุน
อือฮึ
หันมาก็มีตัวคนเดียวนั่นแหละ
ครับ
ฉะนั้นเขาตัดสินใจถูกแล้ว
ครับ
นะครับไอ้ส่วนที่จะเกิดการไปฟ้องร้องคนกล่าวโทษจริงๆถ้าเราเป็นบุคคลสาธารณะนะ ไม่ต้องฟ้องก็ได้แต่สามารถชี้แจงแถลงไขหักลบกบหนี้ไปเนี่ย
อืม ครับ
ถ้ามันชัดเจนมันก็เคลียร์ไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในมุมของพี่นะเพราะเมื่อเป็นรัฐมนตรีมันเป็นบุคคลสาธารณะ
อือฮึ
และมันถูกกล่าวและการกล่าวโทษตรงนี้ต้องยอมรับข้อมูลฐานมันมาจากข้างนอกมันไม่ใช่อยู่ดีๆมันโผล่ที่คนข้างในมากุเรื่อง และทำเรื่องกันขึ้นมา ใช่ไหมแต่ว่าแน่นอนเพื่อความบริสุทธิ์ก็ต้องชี้แจงนั่นแหละแต่ไม่ถึงขั้นจะต้องไปฟ้องร้องอ่ะก็คือชี้แจงและก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินรับฟังนั้นไปนะครับเพราะการบางคนเนี่ยเรามักจะไปยืนบอกว่าเอ้ยต้องจบที่ศาลต้องจบที่ศาล
อือฮึ ครับ อ่า อือฮึ
การจบที่ศาลไม่ได้หมายความว่าคุณถูก
อืม
100% นะ มันอาจจะไม่ผิด 100% กับ พยานหลักฐานมันไม่เพียงพอมันก็เลยไม่ผิดก็ได้
อือฮึ
ดังนั้นเรื่องทางการเมืองเนี่ยเอาความเชื่อเป็นหลัก
ครับ
ไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องไปสู้ทางศาลแต่ว่าถ้าชี้แจงให้สังคมเชื่อได้มันก็จบได้ใช่ครับ
ครับแต่ ครับแต่สรุปก็คือว่าตัดสินใจลาออกในวันนี้ก็ถือว่า
อันนี้ถือว่าถูกต้องเลยและจริงๆเนี่ยก็ถือในจังหวะเวลาที่ถือว่ามีความเหมาะสม
อืม
เพราะ ท่านนายกจริงๆท่านก็ เพิ่มความเข้มนะ
ครับ
ท่านบอกเฮ้ยไม่ได้ต้องชี้แจงท่านเป็นลายลักษณ์อักษรนะจากข่าวที่มีกระแสข่าวมาอย่างนี้
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้เพราะนายกส่งสัญญาณแบบนี้ก็ไม่ต้องไปเขียนรายงานกันแล้วก็ลาออกเลยใช่ครับ
ครับการลาออกของคุณวรภัคฮะพี่ถึก ถือว่าเป็นช่วง timing ที่ดีนะ
ก็ ถูกละตัดสินใจถูกต้องก็ คือในทางการเมืองคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามข้อหาที่มันมาขนาดนี้ ใช่ไหมมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการออกไปพ้นอำนาจก่อนใช่ไหมเพราะไม่งั้นอยู่ในอำนาจอย่างที่เขาก็
ครับ
ขำกันว่าเอาตั้งแกเป็นประธานกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้เหรอ
เรื่องสแกมเมอร์นะครับ
มัน เรื่องสแกมเมอร์ ก็แกโดนกล่าวหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยถึงไม่ว่าข้อกล่าวหานั้นมันจะหนักจะเบาเนี่ยแต่เมื่อแกโดนกล่าวหาแล้วมันพิสูจน์
อืม
มันยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่ามันมี ข้อมูลอยู่ว่าแกเคยโดนตั้งกรรมการสอบโดยคุณเอกนิติด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็เป็นตัวที่มัน มาแทงคออยู่ว่าแกก็จะไปตรวจสอบสแกมเมอร์ยังไง
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้ว พอมันข้อมูลมาล่าสุดมาพาดพิงถึงภรรยาซึ่งอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้เพราะว่า ไม่ได้เป็น เหมือนกับเขาไม่ได้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งอะไรต่างๆนี้ใช่ไหมฮะ
ประเด็นเรื่องคริปโตนะอันนี้อยู่ในข่าว
เป็นเรื่องคริปโตที่มันมีในข่าวอันนี้มันก็เป็นตัวสำคัญซึ่ง
นะ
มันทำให้อยู่ในตำแหน่งไม่ได้ต้องออกจากตำแหน่งให้คนอื่นมาตรวจสอบเพื่อเคลียร์ตัวเอง
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการตัดสินใจที่ต้องทำอย่างนี้แหละก็
อืม
ต้องรักษาตัวแบบอะไร รักษาสปิริตในแง่นี้แล้วก็คงจะต้องรักษาคุณอนุทินด้วยมั้ง
นั่นแหละ
<laughs> นี่แหละเนี่ยปัญหาคือ
ข้อหลังนี่สำคัญ
คือ ส่วนเรื่องฟ้องผมก็คิดว่าถ้าแก อยากจะดูสง่างาม
ครับ
ฟ้องต่างประเทศ ฟ้องต้นตอข่าว
อือฮึ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้ประเภทแบบคนที่เขาแปลข่าวมาอะไรต่างมาเนี่ย แกตัดพ้อมากเลยก็เป็นนักวิชาการคือแกก็ไม่ควรที่จะไปฟ้องเขาอะใช่ไหม
พวกเขาก็ไปเอาข่าวจากต้นทางมา
เพราะเขาแปลข่าวมาใช่ไหมอะไรอย่างนี้ในแง่นี้ก็คือพิสูจน์กันนะพิสูจน์กับต่างประเทศกับอะไรต่างๆแล้วก็ตัวต้นตอข่าวอะใช่ไหมก็ว่ากันไปแต่ว่า
อ่า ครับ อือฮึ
แถมนิดหนึ่งว่าพออย่างนี้พอคุณวรภัคไปเนี่ย คืออะไรนะที่เขาเรียกว่าปีศาจอะไรที่มาเคาะประตูแล้ว
อ๋อยมทูตเหรอยมทูตป่ะ
กับเลือด ยมทูตที่มาเคาะประตูอะ
ครับ
แล้วก็ถือขวานมานั่นน่ะ
ครับ
ประตูต่อไปคือ คุณธรรมนัสไม่ใช่เหรอ
มา โอเค
คุณธรรมนัสไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะ
ครับครับ
คุณธรรมนัสมีพรรคนะ
ครับอ๋อ
กองหลังเยอะกองหลังเยอะ
คุณวรภัคมีคนเดียวนะ
ครับมีผู้สมัคร400เขตแล้วครับคุณธรรมนัสบอกวันนี้ว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ยมทูตมันก็จะเคาะประตูคุณธรรมนัสต่อไปอะตอนเนี้ยอยู่ที่คุณอนุทินจะตัดสินใจยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวถามคุณอนุทินว่ามันจะมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นอีกไหมหมายถึงว่ากับรัฐมนตรีคนอื่นนะฮะ
อืม
แต่ว่าเข้าใจว่าก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเป็นใครนะ
ครับ
เอาเราก็รู้โดยกระแสข่าวเห็นไหม
ฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็
ครับ
โดยกระแสข่าวที่
<laughs> เออ
พรรคส้มก็ซัดตลอดเนี่ย
ครับครับ แต่ไม่แต่งตั้งใครมาแทนแล้วนะฮะเพราะว่าเหลืออีก4 เดือนคุณอนุทินพยายามย้ำว่ารัฐบาลอยู่ไม่เกิน31มกราคมนะย้ำวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีคนมาแทนเพราะว่าตัวคุณเอกนิติคนเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้วก็มีผู้ช่วยรัฐมนตรี
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้มีคนละครึ่ง plus ใช่ไหมฮะที่กำลังวุ่นวายเนี่ยเพราะว่าโอ้โหคนแห่ไปนะลงทะเบียนกันเพียบเลย
อืม
นะครับ คุณวรภัคออกแล้ว หลังจากนี้แรงกระเพื่อมมันจะเกิดขึ้นกับอาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่นอีกถูกไหม
ใช่
คือตอนนี้มันไม่ใช่แค่ไทยเขมรตรวจสอบอะไรกันเองนะไอ้เรื่องนี้
ใช่ใช่
มันคือชาติมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเราไปสั่งเขาห้ามให้เขาหยุดไม่ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ไม่ได้มันก็จะอยู่ต่อไป
ใช่
คือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่มันต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องเอาจริงเอาจังแหละเพราะมันหลอกคนทั้งโลก
ครับ อืม
อืม
ใช่ไหมมันหลอกลวงคนทั้งโลกแล้วเสียหายกันเต็มไปหมด แต่มันก็คนละเรื่องกับชายแดนด้วยนะ
อืม
ความจริงเราไม่ควรเอาไปปนกันนะ
อ๋อ
หมายถึงว่ามันปนกันอยู่แต่เราควรจะแยกให้เห็น ใช่ไหม
ครับ
ปัญหาชายแดนปัญหา MOU อะไรต่างๆที่เถียงกันอยู่นี่ก็มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ
อืม
ปัญหาแบบคุณ จะทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไรกับเขมรกับอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอันนี้มันก็ต้องตีกรอบกันกลับเข้ามาด้วยเหมือนกันว่าต้องพยายามไปสู่การเจรจายังไงคุณ จะแก้ปัญหาคลี่คลายปัญหาชายแดนยังไงใช่ไหมฮะ มันก็จริงๆแล้วไอ้การเจรจามันก็ดีนะ
ครับ
มันเป็นไปได้ดีค่อนข้างเยอะนั่นอย่างเช่น jbc ครั้งล่าสุดเนี่ย ใช่ไหมเจรจาเรื่องการที่จะใช้เทคโนโลยีเรดาร์มากำหนดสันปันน้ำ
ครั้งนี้เลยนะ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ก้าวหน้ามากแล้วมันจะทำให้เกิดความถูกต้องแม่นยำ
ที่คุยกันวันนี้เสร็จเนี่ย อ่าฮะ ครับ
ความเที่ยงธรรมในการที่แบบเราจะกำหนดเส้นเขตแดนแต่เราก็อีกฝั่งก็มีคน
อือฮึ
ปลุกเกลียดชังมีคนที่จะแบบปลุกให้ ยกเลิก MOU 43 อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับ
อันเนี้ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งมันต้องเอาให้เคลียร์แล้วผมก็คิดว่ารัฐบาลก็
อืม
ไม่ค่อยจะ
ไม่เคลียร์
กล้าตัดสินใจว่าคือเหมือนกับยอมให้ทหารเป็นแกนนำอะ ในการตัดสินใจไปแล้วตัวเองก็
อืม
play safe
ครับ
นะฝ่ายค้านก็ play safe นะ
ฝ่ายค้านนี่หมายถึงพรรคประชาชนนะ
พรรคประชาชนก็ play safe พรรคเพื่อไทยก็เนื่องจากตัวเองโดนเล่นมาก็ พยายามที่จะหลบๆเหมือนกัน
อ่าฮะ
ไม่กล้าสวน
อ๋อ
นี่เป็นเรื่องที่เราก็ควรจะ ทำให้มันเคลียร์ด้วย
อันนี้หมายถึงเรื่องประเด็นเรื่อง MOU ใช่ไหมหรือว่าประเด็นเรื่องสแกมเมอร์
MOU แล้วก็สแกมเมอร์เนี่ยมันก็ต้องทำให้เคลียร์เพราะไม่สแกมเมอร์ก็ต้องปราบต้องจัดการเด็ดขาดใช่ไหม
ครับ ไอ้ที่คุณโรมไปพูดเลยใช่ไหมสหพันธ์ในรัฐสภาโลกอะไรนั้นก็อันนั้นก็
อ่า
ไปคุยเรื่องสแกมเมอร์นะแต่ว่าเมื่อกี้พี่ถึกก็คือหมายถึงว่าเรื่อง
ใช่
MOU เอ้ยพื้นที่หนองจานหนองหญ้าแก้วอะไรเอ้ยอย่างงี้มันคือแต่ละฝ่าย take action ฝ่ายการเมือง take action น้อยเกินไปฮะ
มัน take action ฝ่ายกองทัพฝ่าย influ take action มากเกิน
โอเค
คือหนองจานอ่ะ มันของเราเพียงแต่ว่าไอ้การอพยพอะไรต่างๆคือแบบมันก็เจรจากันไปแหละ
ครับ
ใช่ไหม เสียแมวที่น่าจะรู้
ครับมัน
พี่แมวคิดไงฮะกับ
ใช่ไหม
คือไอ้ตรงเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นพื้นที่เราเพราะคนที่เป็นประจักษ์พยานเนี่ยถ้าเกิดให้กัมพูชาพูดจะเป็นของเขาไอ้ไทยพูดเป็นของเรา
ประเด็นนี้ ครับ
แต่น้ำหนักมันเป็นของเราเนี่ยไม่ยุ่งยาก
หลักเกณฑ์มันชัดเลยเนี่ยฮะ
เพราะเราใช้คนที่สามพูดซะ
อืม ครับ
เราใช้สหประชาชาติใช้ UN พูด
อืม
เพราะตอนที่เขามาช่วยเหลือเนี่ยแหละเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ไทย
ครับ
UNHCR กาชาดสากลต่างๆรู้หมดเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันประเทศไทยเขายังต้องขออนุญาตแล้วเข้ามาช่วยจัดการดังนั้นตรงเนี้ยไม่ต้องไปออกแรงพูดหรอก มันก็ต้องใช้แบบที่พี่บอกอ่ะพันธกิจ4ประการข้อที่4ในเรื่องการสถาปนาความมั่นคงชายแดนเนี่ยมันคือการสร้างความสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจะต้องใช้หมวกของกระทรวงต่างประเทศ ก็ไปใช้กลไกตรงนี้
ครับ
ของทัพเขาก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวในการชี้แจงแถลงไขตรงนี้มันต้องทำเป็นทีมเวิร์ก ก็เท่านั้นแหละเรื่องนี้ไม่ยุ่งยาก แล้วพอไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยต้องยอมรับความสำลิดผลที่มันจะจัดการได้มันก็มีเป็นเหรียญสองหน้าปัจจัยสองทาง
ครับ
หนึ่งปัจจัยภายใน
อืม
สองแต่จริงๆความสำลิดผลเบ็ดเสร็จเด็ดขาดต้องจบที่ปัจจัยภายนอกก็คือต้องไปจัดการที่กัมพูชา
อือฮึ
ปัจจัยภายในคือเราก็มีตำรวจไซเบอร์
ครับ
จำนวนเพียงพอไหมฝีไม้ลายมือพอไหมเครื่องไม้เครื่องมือพอไหมตัดเน็ตกี่โมงตัดน้ำมันกี่โมง
อือฮึ
กี่โมงตัดไฟกี่โมงอะไรเนี่ยแล้วก็กฎหมายดิจิตอลก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ธนาคารชาติร่วมมือกับโอเปอเรเตอร์โอเคมีประสิทธิภาพก็จบ
อืม
มันจบได้เพียงแค่ว่าถ้าคนไทยถูกหลอกเงินไม่ไปอย่างน้อยดีขึ้นระดับหนึ่งแต่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดต้องไปจบที่ปัจจัยภายนอกแต่เราก็ไม่มีพลังพอที่จะไปจัดการที่กัมพูชาเพราะเดี๋ยวเขาหาเราไป ล่วงอธิปไตยเขาแต่เราจะต้องใช้จังหวะไงซึ่งณตอนนี้พอสหรัฐเข้ามาเกาหลีใต้เข้ามาถ้ารัฐบาลเนี่ยใช้โอกาสแสดงร่วมไปเนี่ยโอ้อันนี้ได้แต้มเลย
ไปแทรกแซง ครับ อือฮึ
และสำเร็จด้วยนะ
ครับ
แล้วมันจะสำเร็จด้วยมันไม่สำเร็จเพราะเราเป็นส่วนร่วม
อืม
แต่มันจะสำเร็จเพราะปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาไทยกัมพูชาไปซะแล้วมันเป็นปัญหาระดับโลกไปแล้ว
อือฮึ
ตำรวจโลกลงมาแล้วคือตัวสหรัฐ
ครับ
เฮ้ยไอ้ตัวนี้มาหลอกคนสหรัฐ แล้วก็มาหลอกคนทั้งโลกด้วย
อืม
ฉะนั้นตำรวจโลกก็มาจัดการตรงนี้แหละเป็นจังหวะจากโคนที่สำคัญมากนะที่สิ้นเดือนนี้จะต้องมีการประชุมอาเซียน
สมิต
ผู้นำอาเซียนสูงสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดผู้นำสหรัฐมาเนี่ยอันเนี้ย เราต้องไปแสวงประโยชน์เลยและแสวงประโยชน์ตัวนี้โอกาสสำเร็จผลมันจะมีแล้วเราก็จะได้ประโยชน์ในการเป็นแนวร่วม
อืม
กับมหาอำนาจ
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดเราก็จะจัดการไอ้เรื่องตัวนี้ได้ เพราะว่าปัจจัยภายนอกเราจัดการไม่ได้หรอก นะครับไอ้ศักดิ์สงครามที่เหนือกว่าศักดิ์ด้านอื่นสังคมเศรษฐกิจการเมืองการทหารที่เหนือกว่าก็จริงเนี่ยแต่มันยังเหนือกว่าเขาเรียกว่า พลังยังไม่เบ็ดเสร็จพอแต่ถ้าเป็นสหรัฐเกาหลีเขาเบ็ดเสร็จพอ
อือฮึ
เพราะแสนยานุภาพสหรัฐคืออันดับหนึ่งของโลก
ครับ
จีน2รัสเซีย3เกาหลีใต้4และเกาหลีใต้คือผู้ที่ผูกพันมากับ กัมพูชาอยู่แล้ว
เออ
ลงทุนมาหนักอยู่แล้วหายไปเท่านั้นพอหายไป10
ครับผม
ปีไอ้จีนเทามาแทนนะครับไอ้จีนเทามาแทนและยุ่งแต่ว่าณตอนนี้การลงทุนเขาก็ยังเป็นเบอร์ต้นๆอยู่
อือฮึ ครับ
ญี่ปุ่นสหรัฐจีน ก็ญี่ปุ่นสหรัฐเกาหลีใต้ก็ยังเป็นการลงทุนอยู่ฉะนั้นเนี่ยเขารู้วัฒนธรรมเขารู้เบื้องหน้าเบื้องหลัง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเพราะการเมืองเขามีเสถียรภาพ
อือฮึ
แล้วก็ประชาชนจริงจังสภาผู้แทนชัดเจนเฮ้ยรัฐบาลประชาชนบอกมาไปจัดการด่วน ทางการทูตถ้าการทูตไม่สำเร็จการทหารไปเลย
ครับ
ใช่ไหมครับไอ้ของเรานี่พอจะจัดการไอ้ฝ่ายกัมพูชาเฮ้ยเดี๋ยวอนุทิน3 เดือนมันไปแล้ว
อะฮะ
นั่นแหละ
นะครับ
ก็เราก็พัวพันด้วยนั่นแหละ
น่ะ <laughs> สิ่งสำคัญที่สุดของเราเนี่ย
มันก็มีคนเจ้าหน้าที่เราพัวพันอะไรต่างๆเนี่ย
ที่พอยึกยักเนี่ยความเข้าใจความเชื่อตอนนี้
เออ ครับ
มันไปแล้วไง
อือฮึ
มีการเมืองสีเทา มีข้าราชการสีเทามีพ่อค้านักธุรกิจสีเทา
อือฮึ
เป็นไทยเทาหมด
ครับผม
ครบบรรจบมันเลยเป็นประเด็นที่ทำให้เหมือนรัฐบาลเหมือนงึกงักอ่ะหันลีหันขวางแต่พี่ยืนยันว่าจังหวะที่แสวงประโยชน์กับ มหาอำนาจนะที่กำลังจะจัดการเรื่องนี้ถ้าทำนะโอ้ได้แต้มต่อเลยใช่ครับ
ครับลองมานั่งไล่หน่อยนะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คะแนนคุณอนุทินดิ่งฮวบ <laughs> ในช่วง3 เดือนหลังจากนี้สแกมเมอร์เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนถูกไหม
สแกมเมอร์อันดับหนึ่ง
คุณวรภัคก็เลยต้องรีบออกอะไรพูดตรงๆ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนนี้ก็
ครับ
พรรคส้มกำลังไล่ล่าคุณธรรมนัสอยู่อย่างที่บอก
นั่นแหละครับ
อีกอันหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็
ซึ่งอาจจะไม่ส่งผลต่อพรรคภูมิใจไทยโดยตรงแต่แน่นอนก็ เป็นเขาเรียก
ผมว่ามันจะมีอีก
รัฐมนตรีร่วมในครม.นะ
คือ คุณอนุทินเนี่ย พวก กองเชียร์เพื่อไทยทั้งหลายเขาบอกว่าเขาก็ ตำหนิกระแสสังคมไทยว่าให้โอกาสคุณอนุทินเหลือเกิน
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งด่าตั้งแต่วันแรกเลย
อ่า
อะไรเงี้ยใช่ป่ะจริงๆแล้วผมจะบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยคือ บุคลิกแก ใช่ไหมแกเอาตัวรอดได้ในทางการเมือง
อือฮึ
แบบ เหมือนกับ ชิวๆแบบอะไรแบบตอบไม่ตรงคำถามก็ได้อะไรต่างๆก็ได้เนี่ยแกเก่งแต่ว่าแก
ครับ
ก็ไม่ได้มีหลักพอไม่ได้เป็นระบบพออะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้การที่แก หลบไปได้ช่วงหนึ่งอ่ะ มันยาวไม่ได้ไงถ้าคุณอยู่4 เดือนน่ะคุณจะเลี่ยงการจัดการปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไปหมดเนี่ยไม่ได้นะ
อือฮึ
เนี่ยบุคลิกคุณอนุทินเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนกับชิวๆเอาตัวรอดได้อะไรต่างๆได้ในช่วงต้นๆแต่ผมว่าต่อไปเนี่ยปัญหาที่มันหนักที่มันตามที่มันจี้แกมันจะเยอะขึ้นนะ
ครับ อือฮึ
อันนี้มันเป็นอะไรอะบุคลิกคล้ายๆกับ คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วก็ อะไรก็ชิวๆหมดทุกอย่างก็คือเนี่ยข้าราชการจัดการไป
อือฮึอือฮึ
ตัวแกก็ขี่เครื่องบินไปอะไรนะ เอาอวัยวะเอาหัวใจ
อ่าใช่ใช่
ไปให้ผู้ป่วย
ครับครับ
อะไรเงี้ยนี่แกมีตังค์อะไรเงี้ยมันก็ดูภาพมันก็ดี
อือฮึ อ่า
แต่การบริหารจริงๆมันก็มีปัญหาอยู่นะ
นี่3 อาทิตย์เองนะนี่นับจากวันที่1 ตุลามานี่
ใช่ไหม ใช่ไหม พอขึ้นเป็นนายกเนี่ย
ครับ
แกก็เจอของจริงแบบเนี้ย
อือฮึ
ใช่ไหมผมคิดว่านี่คือแกเจอของจริงแล้ว4 เดือนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ย่อยนะ
อืม
เพราะฉะนั้น4 เดือนเนี่ย ถ้าแกไปแล้วมันหนักไปเรื่อยๆแล้วการรับมือกับปัญหากับสถานการณ์เนี่ยถ้ามัน
ครับ
ไม่สามารถที่จะแก้ได้แล้วมันอยู่ในฐานะที่แกดูโดนแบบสุดท้ายแล้วโดนกระแสสังคมถล่มอะไรต่างๆเนี่ย ความใฝ่ฝันเรื่องที่ว่าโอ้โหเพื่อไทยไอ้พรรคภูมิใจไทยเนี่ย
แต่มาเป็นที่หนึ่ง
จะมากลับมาเป็นที่หนึ่งแล้วเป็นนายกต่อเป็นรัฐบาลต่อเนี่ย
ครับ
หนักอยู่นะ
อือฮึ คุณอยู่ในตำแหน่งอยู่แล้วปกติแล้วทั่วไปการจะได้คะแนนนิยมในฐานะที่เป็นรัฐบาลน่ะสมมุติไปลงเลือกตั้งใหม่เนี่ย มันต้องมีคนด่าแล้วเพราะมันมีแผลอยู่แล้วถูกไหมฮะมันไม่เหมือนเป็นฝ่ายค้านหรอกอันนี้เรียนตามตรง
ใช่แต่4 เดือนเนี่ย
แต่คุณใช้เวลา4 เดือนแล้วมีแผลใหญ่เนี่ย
4 เดือนนี่มันสดนะ4 เดือนนี่มันควรจะสดนะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ไหม
พวกเขาถึงมองว่า4 เดือนมันสั้นใช่ไหมฮะยังไม่มีแผลหรอกตอนนี้
มันเป็นโอกาสสร้างผลงาน
ยังไม่ถึงเดือนนะ
โชว์ฟอร์ม
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
4 เดือนยุบสภารักษาคำมั่นสัญญา
ครับ
ใช่
หล่อมาก
อืม
แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย
อืมนี่แต่เดือนแรกกันนะเนี่ย หนักอยู่
หนักอยู่
ครับนะฮะ
ใช่
พี่แมวคิดว่ายังไงบ้างครับ
ใช่จริงๆเนี่ยไอ้เรื่องกัมพูชานะถ้ามันไม่มีเรื่องสแกมเมอร์นะโอ้โหแต้มต่อแก สบายสบายเลย
อย่างนี้อาจจะต้องทำยังไงบินไปมาเลเซียเดี๋ยวเจอทรัมป์ต้องถ้าจะให้ได้คะแนนนิยม
เข้าใจไหม อันเนี้ยต้องแสวงความร่วมมือเลย
ต้องแสดง ครับ
ว่าประเทศไทยพร้อมร่วมมือในการปราบปรามสแกมเมอร์ที่สหรัฐเป็น ผู้นำนะครับฉะนั้นประเทศไทยยินดีที่จะสนับสนุนเลย
ครับ
แบบเหมือนเกาหลีใต้จะมาเนี่ยประเทศไทยพร้อมสนับสนุนเลย
อืม
หมายความมาร่วมกันเลย ใช่ไหมแล้วเราก็เปิดเลยเอาเปิดยังไงกัมพูชาถ้าจะแก้ไข
ครับ
เข้ามา ถ้าไม่แก้ก็ไม่รู้นะผมร่วมกับพวกนี้ละ
อือฮึ